อะไรล่ะ เสร็จแล้วละมั้ง
คือเขาเสียหายนะคืนแล้วนะ
เมื่อเมื่อปีก่อน ปีก่อนๆนั้นเนี่ยก็ทำเป็นแบบ
โอ้โห
ป้ายยังติดอยู่หน้ารถอยู่เลย เออเมื่อก่อนนี่ก็ทำบริษัทพี่อะนะ
หิวข้าวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลุกแป๊บนึง
เห็นป่ะพอเร่งออกมาก็แม่งอย่างเงี้ย
พอมาได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จเสร็จแล้ว
อ่ะ ไปกลับ กลับเร็วๆ จะกลับไหม ไป หิวข้าว หิวข้าวชิบหายเลย หิวข้าวชิบหายเลย
การันตีไม่มีผ้าไหม้สะดวกไม่ต้องปรับอุณหภูมิรีดได้ทุกเนื้อผ้า Philips Optimal Temp Technology.
หิว โอ้ยแล้วรถเราไงวะเนี่ย อือหือจี่เลยนะ
ดูนะของเขานะ
จ้ะ
นี่นะหนึ่งสอง
อืม
สาม
สาม
สี่
อืม
ห้า
นิดนึงบุบนิดนึง
นี่
อะไรก็ได้แตก กรอบแตกก็เฉย
บันได
ข้างล่างไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาขับขับพุ่งมาเลยไงแล้วหนูอ่ะ
อืม
หนูก็ไม่เห็นจริงๆนะเพราะว่ามันช่วงช่วงเข้าวันช่วงเข้ารู โทรศัพท์พี่ก็เก๋าจริง ปีก่อนหนูก็ทำบริษัทพี่แหละ
แล้วลาออกทำไมแสดงว่าไม่ดีนะสิ
คือไม่ใช่หรอกคือ
หิวข้าว
นะคะ
จะเดินไปดูก็ไปดู เดินตามเข้าไป
ดูไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เดินไปเดินมานั่นแหละ คนก็หิวข้าวอยู่ ไม่ได้กินอะไรเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกโดนแค่นี้เอง
แล้วแม่ได้ทำของประกันชีวิตปะเนี่ย
ก็มีประกันประกันชีวิตอยู่
ประกัน
แต่งเข้าประกันภัย
แม่ควรมีประกันรถนะ มันจะมาบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ได้หรอก
แมนเอ้ย
ครับ
<laughs> อย่าอย่าอะไรกับพี่มากนะแมนนะ
โอ้อันนี้ผมก็ ผมตอบอะไรไม่ได้แล้วพี่ผมว่ามันไม่ใช่รถผม
เออ
ใช่ ก็ต้องคุยกับประกันครับ
น้องโทรปิดรถสิลูก เปิดปะ
หิวข้าวมากเลยอ่ะแบบ โหหิวชิบหายเลย แต่แต่งงนะว่าทำไมเราถึงรับผิดชอบเขา
พี่อะขับช้าจะตาย แต่เขาพุ่งมาเลยไง นี่อย่างนี้ใครผิดหรือใครถูกอะ
เออใครผิด
พี่ผิดเต็มๆอยู่แล้ว
ฮะ
อ๋อ
พี่ผิดเต็มๆอยู่แล้ว
ไม่พี่ค่อยๆค่อยๆกระยุบกระยุบมาเนี่ยค่อยๆกระดึบกระดึบมาเงี้ยแต่เขาพุ่งมาพรวดเลยอะ
ของเขาทางตรงไง
แล้ว มันเป็นทางแยก
ตรง
นั่นน่ะมันเป็นทางแยกพอดี
ไม่ไม่เกี่ยวมันมันก็ต้องอย่างนั้น
อืม
เขาขับอยู่ทางไงผมเขาถ่ายรูปให้ผมดูแล้ว
อืม อืมอืมอืม
หัวเราเบรกเข้าไปอย่างนี้เลย
อืม
ตายแล้วเราก็ต้องซ่อมเองเหรอเนี่ย
คือคือมามาอย่างนี้ไง
ตายแล้วต้องซ่อมเอง
มองไม่เห็นจริงๆของพี่ก็กันชน
ตายละ วันซวยมากเลย
กันชนกับไฟ
ไปเหอะหิวข้าว หิวแล้วหิวแล้วพอพอพอ
เราจะไปไหนครับเนี่ย
พาลูกไปโรงพยาบาล
ฟันก็ไม่ได้ถอนแม่รีบไปเหอะ หิวแล้วว่า โอ้ยเหนื่อย
นี่หักเลี้ยวมาตรงนี้เบรกนี่เบรก
นี่ ไอ้ปูถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
โอ้ยจะถ่ายอะไรแยะ พอเถอะ หิวข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอ้ย ต้องรอเหรอ ต้องรอ จริงๆเหรอ แล้วแม่มีประกันไม่ตกลง
ต้องไปดูก่อนแม่ก็จะไปดูนี่ไง
ตอนนี้มันมีทางเดียวอ่ะถ้ามีตังค์อ่ะผมช่วยคุณไม่ได้ ตอนนี้มีทางเดียว
แล้วยังไงต่อเนี่ยทีเนี้ย
ผมยังไม่ได้คุยกับลูกค้าผมเลย
หิวอะ
นี่นี่มาดูมาดูมาดูนี่
อืมอืมมันขาดไปใช่ไหมล่ะ ได้
ไม่รู้
ได้ได้ผ่านไป
แล้วก็พี่ก็ไปทำอีกของบริษัทหนึ่ง
คืออย่างนี้ถ้าจะลองคุยก็ต้องลองคุยกับเขาดูแล้วก็อย่างนั้นนะ
จ้ะ จ้ะ
เราก็ถ้าเรามีสักหมื่นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ถ้าเรามีสักหมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุยให้ยอมรับผิดให้
อ๋อ
ผมก็ซ่อมรถให้พี่ด้วย
อ๋อส่งให้พี่ด้วยใช่ไหม ของพี่อ่ะ
ไหวไหมล่ะ
ได้ได้
หมื่นหนึ่งนะ
อืม
จบนะ
ซ่อมเขาซ่อมเราเลยนะ
อ่ะหมื่นหนึ่ง
อันนี้พูดตรงๆนะพูดตรงๆนะไม่ได้ว่า
หมื่นหนึ่ง
เอานำบัตรมาหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่คือขอเบอร์ก็ได้
อ้าว
ทางพี่จะติดต่อได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่คือถ้ามันถ้าผมคุยให้คือต้องจบตรงนี้นะหน้างานนะ
แต่ตอนนี้ไม่มีสิ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ้างั้นไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่มี
ไม่งั้นไม่งั้นผมจะไปคุยกับเขาไม่ได้ เพราะเขาเป็นประเภทหนึ่ง
ฮะ
เขาเป็นประเภทหนึ่งด้วย
เหรอ
รถไม่ใช่รถเขารถพี่ชายเขา แต่ถ้าผมก็ไปคุยให้นะถ้าเรามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจบตรงนี้หน้างานปุ๊บเนี่ย โอเค
ก็ต้องให้พี่โอนมา ต้องให้พี่โอนมาได้ไหมล่ะลูกก็ไม่เกินวันนี้ได้ไหมไม่เกินวันนี้
ก็คือ ไม่ไม่ไม่คือต้องตรงที่เกิดเหตุครับปล่อยไม่ได้ครับ
เหรอไม่เกินวันนี้ได้
ใช่
อ่ะก็มีจ่ายก็ก็คุยไปสิ
ตรงที่เกิดเหตุ
มี
ใครมีมึงมีอ่ะ
ชะกูมีเออคุยไปเถอะ อุ้ย มันหิวว่ะไม่ใช่หรอกเร็ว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 คุยเลย อะไรก็ไม่รู้ บ้า
ใช่ อันนี้คือผมพูดตรงๆนะ
ไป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 
พูดตรงๆนะรถรถพี่ชายใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวขอคุยเดี๋ยวขอคุยคุยลูกค้าก่อนนะ
อืม ตายแล้ว
หมื่นหนึ่งก็พอแล้ว ซ่อมเขาซ่อมเราด้วยนะ
หมื่นหนึ่งอะเหรอ
อืม
หงุดหงิดว่ะ ไม่ใช่เรากูหิวข้าวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมื่นหนึ่งซ่อมเขาซ่อมเราก็คุ้มได้คุณ
แล้วใครจ่าย
มึงอะจ่ายไปจ่ายโอนให้เขาไป
ให้กูจ่ายเหี้ย
แต่ว่า ไม่แต่ว่าขอเบอร์ขออะไรเขาไป
คือเงินอ่ะมันไม่ใช่เงินหนูต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อน
เออเออเออ
มันเป็นเงินห้อง
ให้มันจบไปเถอะปูมา
แล้วหนูก็ต้องหาหมื่นหนึ่งอ่ะมามาคืนห้องมันเป็นเงิน
เออ ให้ให้มันจบเรื่องไป เขามีประกันชั้นหนึ่ง
เงินลงพื้นที่หนูไม่อยากจะมาจ่ายเลยนะ มันเป็นเงินเพื่อนนะแม่แล้วแม่จะมีให้หนูไหมเนี่ย
มีสิ
ก็ เดี๋ยวเขาจะมีนัดประชุมนัดประชุมมันนั้นอีกก็จะต้องมีการแบบว่าโอนเงินคืนเพื่อนๆแล้วก็โอนเงินให้อาจารย์เพราะว่ามันเป็นยอดรวบ แม่ปวดหัวว่ะ แม่ก็ต้องเอาเงินหามาคืนหนูด้วยนะเพราะหนูต้องไปคืนเขาน่ะดีนะที่หนูมีก้อนเนี้ยไม่งั้นตาย
เออ น้ำมีเบอร์ว่าหาน้ำกูหน่อยดิ
อะไรก็ไม่รู้พอกันที
กูอยากแดกนะ
ซ่อมเขาซ่อมเราเหรอ
เออของเราก็ซ่อมด้วย
หมื่นหนึ่งอ่ะโห
ของเราก็ซ่อมด้วย
หมื่นหนึ่งมันเป็นเงินที่ เออไปไปคุย
เดี๋ยวเขาคุยกันก่อน
แล้วเป็นไรไม่มีเงินอะไรเงี้ยไม่พกอะไรเลย
ให้มันจบจบไป
ฮะ แต่แม่หาเงินมาให้ด้วยเลย ก่อนวันที่เท่าไหร่วะ
มึงถ่ายรูปรถเขาหน่อยดิไปมึงถ่ายให้เขาเห็น
เอาไปถือไปถือ
มึงถ่ายให้เขาเห็น แบบตามไหนมึง
นี่นี่นี่ถ่ายนี่กดไปเลยเออเปิดปาบจบ
แล้วมึงถ่ายคนด้วยนะถ่ายคนด้วยนะเผื่อมันยึกยัก
ไปไปไปแม่
เผื่อมันยึกยักถ่ายคนด้วยนะเผื่อมันยึกยัก
เอาถือไปถ่ายไป
มึงต้องแอบถ่ายมึงจะไปถ่ายตรงๆไม่ได้มึงมึงต้องแอบถ่าย
เอา เอาถ่ายไปเลย
มึงมึงก็มึงต้องเก้งเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่มึง
ไปแม่ไปไปฟังเขานุ่มไปเร็ว
ไม่ใช่ของกูเองก่อน
หนูว่ามันเก็บเราเกินเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ แล้วไงอ่ะมีจ่ายแล้วกัน เป็นบทเรียนนะ ให้มันรู้ฟันกูก็ไม่ไปถอนจบเลย เงินต้องมาเสียอีก แม่คิดดูถ้าหนูไม่มีเงินก้อนนี้เราจะเอากันยังไงล่ะฮะ
เออเออ ให้มันจบไปเถอะจะได้
ต้องเอามาคืนวันนี้นะ
เขาซ่อมของเราด้วย
ห้ามผ่อนคืนด้วยหนูเงินมันสำคัญ
กูคิดว่าจริงๆนะกูต้องเสียให้มันตั้งหลายหมื่นจริงๆนะกูคิดนะดีไอ้เฮียนี่มีประกันชั้นหนึ่ง มีประกันชั้นหนึ่ง
แล้วประกันขาดทำไมไม่ต่อฮะ
กูพ้องผ่อนหมดกูยังไม่ได้ไปดูเลยว่าขาดหมดหรือยัง
ทำไมไม่ดูทำไมทำไมทำไมทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยเปื่อยอะฮะ ตอนทำไม่ชนเข้าไปล่ะ ทำไมต้องมาชนตอนที่เราไม่สนใจด้วยฮะ
กูเคาะคนเราเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลง
ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดงี้ไม่อยากฟังแล้วเหนื่อยหิวข้าวปวดฟันร้อนเหนื่อยเสียเวลา
ไหนน้ำมีน้ำไหมเนี่ย
ไม่กินหรอกน้ำเนี่ยกูเหนื่อย เหนื่อยมากเลยอ่ะไปคุย
มึงถ่ายไอ้หน้าไอ้คนประกันไว้ด้วยนะ
ถือไป ไปถ่ายก็ถือไปสิ กูร้อนไปได้ยังเนี่ย
กูจะหาน้ำกิน มึงต้องแอบถ่ายไม่ได้กูถ่าย
กูก็หิวน้ำเหมือนกันแหละ
ตอนกูคุยกับมันมึงถ่ายเลย ตอนกู
ขึ้นยังกลับยัง
ตอนกูคุยกับมันเดี๋ยวก่อนที่
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวกูตอนกูคุยกับมันน่ะมึงมึงถ่ายเลยนะที่ประตู
แม่ เอาเร็วเดินไป ร้อนชิบหายเลย ตายตายตาย เอายังไงล่ะ ไปคุยจะคุยแล้วก็คุย มันหิวอ่ะ
ประกันก็คุยอยู่
ประกันอยู่ไหนอ่ะ ประกันอย่างรถ ไม่ตายแล้วฉันจะบ้าตายจริงๆเลย หิวข้าวอ่ะ ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยแม่จะรีบออกมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
แม่ก็หิว
ไม่น่ามาเลย เป็นไงล่ะ ใจไม่อยู่แล้วตัวก็รู้ว่าไม่มีสติก็ยังจะขับอีก ถึงโดนอีแม่บ้านคนนั้นเขาด่าว่า
แม่กินข้าวมายัง
สอบมาได้ไง
แม่กินข้าวมายัง
ยังครับผม
โอ้
ไอ้ตัวเล็กพี่ก็หิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว ลูกแม่อายุอะไรอ่ะ
เก้าขวบแล้วครับ
เออยังเด็กอยู่เนาะเป็นผู้ชายไง ก็โตนะแป๊บๆแต่ก็ แสดงว่าอยู่ป หกอยู่ไหม
ยังนะผมจะขึ้นปสามปสี่
อืม
ปสี่เหรอ
อีกนานแน่เลย แม่หิวแล้วอ่ะ
ฮะ
หิวแล้วอ่ะ หิวร้อนแล้วต้องมายืนตากแดดเพื่อ ไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนดิ หิวจังเลยค่ะนี่ ประกันเข้ามาแล้ว หิวจังเลยนะมึงนี่
ก็กูไม่ได้กินข้าวว่าหิว
ไม่ได้เปลี่ยนยางเป็นหมื่นนะเนี่ยกู เปลี่ยนยาง ถ้ายางดีก็กู้คู่ละเกือบหมื่นนะกู
แม่ทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมยังมาชิวอีกนะ
เออกูผิดเองแหละ
ผิดก็รู้สิอ่ะเขามาแล้วน่ะ
ได้ไหม
จ้า
เขาอะมันเป็นหกล้อเบี้ยเขาอะมันจะต้องมาเสียเบี้ยเพิ่ม
จ้า
ใช่เขา
พี่ซ่อมเขาซ่อมเราเลยใช่ไหม
มันต้องหมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้า
โอ้ยมันไม่พอดิลูก
อืมเท่าไหร่อะมีเท่าไหร่อะ
ไม่พอหรอก มีหมื่นเดียว
โอ้หมื่นเดียวไม่ได้
ตรงนั้นตัวหมื่นนึง
หมื่นเดียวไม่ได้
ฮะ
ผมบอกจะบอกตรงๆคุยตรงๆนะคุยตรงๆนะ หมื่นนึงเนี่ยเท่ากับผมช่วยพี่ฟรีนะ เขาเนี่ยเอาไปเสียเบี้ยเขาในหมื่นนะ เท่ากับผมช่วยพี่ฟรีเลยนะ ไม่งั้นผมก็ช่วยพี่ไม่ได้นะ
ไงดี
แต่พูดถึงว่าความคุ้มอ่ะพี่ต้องคิดเอาว่าพี่ต้องมาซ่อมรถคันนี้ด้วย
อืม
รถพี่ต้องซ่อมเองด้วย
ลดลดหน่อยได้ไหม ไม่ค่อยมีตังค์พี่จะกู้นอกระบบมัน
มันแต่มันคือต้องจบตรงนี้นะหน้างานนะ
อืม
โอ้พี่กะจะจ่ายค่าเทอมมันเนี่ยร้อยยี่สิบคนนะ
โอ้ยหนอ
กะจะจ่ายค่าเทอมมันเงินค่าเทอมมันเลย
ยังไง
ช่วยพี่หน่อยนะ
โอ้
พี่ก็เป็นลูกค้าเธอเหมือนกัน ไปแป๊บเดียวกันเนี่ย
ตรงนั้นเข้าใจแต่มัน ของเราเนี่ยมีบางโคน
หิวอ่ะ
มีตัวนี้มีตัวนี้นะ มีกระทะ
ไอ้กูหมื่นห้ามีไหมมึง
มีกันชน เพราะของพี่เนี่ย หมื่นขึ้นแล้ว
อืม
เพราะว่ามันซ่อมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนถูกไหมเนี่ยมันจะซ่อมยังไงอะเปลี่ยนเนี่ย
อืม จ้ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยที่ผ่านไปเลยเนี่ยเปลี่ยนมาเลยเนี่ยผ่าน
อืม
เนี่ยเปลี่ยนมาเลยเนี่ย
อืม
ไฟด้วยป่ะ อ้าวไฟแตะมีไฟไหมเนี่ย
จ๋า ไปไหนอะ
รถมีไฟป่ะรถพี่อ่ะ
มีสิ
อ่าไฟหน้าแตกต่างหาก
อืม
สองหมื่นนู่น
ไอ้ผู้มี ถึงถึงไหมวะก่อนสักหมื่นมันสามไหม มันสามได้ไหม ของพี่นะ
เอาหมื่นสี่ได้ไหม
เออเพราะว่า
รถพันเดียวเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยซ่อม
ลูกค้าไป
ไม่ใช่แล้วมันจะมีปัญหาเปล่าผมไม่อยากมีปัญหานะบอกตรงนะอันนี้คือผมช่วยนะ แต่ไม่ใช่ว่าในการที่ผมช่วยถือว่าพี่เป็นน้ำใจให้ผมแล้วกัน
ขอบคุณมาก
ตายละ
นะครับเดี๋ยวหาว่าผมไปเรียกเก็บเงินไม่ใช่
ตายละ
แต่ว่าเงินที่ได้เนี่ยผมจะไปให้ลูกค้าผมลูกค้าผมต้องไปเสียเบี้ยเพิ่มเพราะเขายอมรับผิดให้ป้าถูกไหม
อ่า
เออแค่นั้นแหละ แต่อย่างนี้ว่ารถเราได้ซ่อมอันนู้นเราไม่ต้องไปรับผิดชอบผมรับผิดชอบเอง
สรุปก็คือกี่บาทนะ
ไหวสิบสี่เหรอ
อืม
สิบห้าไม่ได้เหรอ
ช่วยหน่อยเถอะไอ้ลูกค้า
เงินก็ไม่มีโห ตายแล้ว
ผมเปิดยังไม่หมด
เอามาเคลียร์มาเคลียร์มาสี่สี่
ได้ค่ะ พี่มา
อะไรยังไงอ่ะ
แล้วโอน
คือจบไหมโอนใช่ไหม
โอนที่ต้องโอน
โอนไม่โอนมาโอนไม่
โอนโอน